ยัง แม่แสนดีใจ หนักหนา ที่โหนเอ่ยมามีความหมาย จะได้บุตรชายมาบรรพชา ดีใจหนักหนา ไม่นาย เลยหมอรวบรัดเร็วเรีย สมองแม่มีเมามัว มันชักคลื่นเหียนเวียนหัว อยากกินของมัวมากมาย แม่อยากกินหนู โอ้อยากกินนี่อยากจนเหลือที่สุดจะกล่าว อยากกินของสดอยากกินของข้าวอยากกินของเผ็ดอยากกินของข้าว มันปวดรวดร้าวเหลือหลาย อาการแบบนี้แม่เบญญาภารู้แน่หมอสายนัชยาเขาจะแล บรรยาย
อะไรกันบ้าง
เมื่อสัตว์ทั้งหลาย พอได้ขันทองนะก็ลอยลาลองมานาย รานเป็นผีพุ่งตายมาในท้องฟ้า ดูงามนะกุ้งสง่า จากสวงสวรรค์เข้าสู่หลังคา ของมารดานั้นแล้วเข้าสู่พระละครพระมารดอนพอได้หนึ่งเดือน เอ้ยกุ้ง กุ้ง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  พอได้หนึ่งเดือนเลือดนั้นก็ขาดรันนุชนา สุข เกษมสารพอได้2 เดือนก็เคลื่อนเข้าพรันละ3 เดือนเท่านั้น คุณแม่ก็มาแพ้ นาพี นา เออ เออ
เป็นอะไรแล้วลูก
เออ
โอ้โห เป็นอะไรลูก
นั่งมาตั้งนานแล้ว มันมีอาการแปลกๆสงสัยจะเมาแต่วงซะมั้งล่ะ
โอ้โห มาถึงหมู่บ้านบานเย็นนี่มาแพ้ท้องเลยเหรอลูก
ก็วันนี้ตั้งใจเต็มที่เลย
เหรอ
เขาโทรหาไปหาหมอทรายบอกหมอทรายวันนี้มาแพ้ท้องให้หน่อยเหอะยามเมื่อแม่ แก่แพ้ ท้องอยากกินดิน ซอพองและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามในลูกอินทผลัม
เอ้ย กลองก็ ตีให้มันดังๆหน่อยลูก
มะปรางหัวเปลียอยากกินสับปะ
แตรวงอ่ะ ถ้ามันแตกแล้วเดี๋ยวมาเอาเงินจากหมอหยัด
รด และแตงโม อยากกิน ส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนทบุรี อยากกินลิ้นเจียที่เมืองระนองอยากกินรังสาดเมืองอุตรดิตถ์ ที่หวาน สนิทเรียกว่าลองกองเนอยากกินน้ำมะพร้าวเนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมาดันนะไม่อยากจะกินเนยกุ้ง กุ้ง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 แม่อยากน่าจะกิน มังคุดชมพู่ ไม่อยากกินปู มาทำทอดมันอยากจะกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลชูชีหมูหัน อยากกินปลาหมึก และกุนเชียงหัน ทั้งปลาใส่ตันปลาดุกตัวโต เอิงนะกุ้ง กุ้งอยากกิน ขนุนที่หวานสนิทอยากกินนะกุ้งมาควิดนะที่ปากน้ำโพอยากกินปลาช่อนที่ตัวโตโตอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจเน่พูดถึงนะของเปรี้ยวพูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูปากแม่แทบสำลักนะน้ำลายไหล อยากกินส้มสุกละมวนมัวลูกไม้มาเฟืองมาไฟนะมาปลิง มาปรางอยากกินนะส้มโอ นครชัยศรีอยากกินลิ้นจี ที่สวนเยจางลูกเงาะเมืองจันทร์นะมาดันเปดังนะมังคุดฝรั่งที่เมืองจันทบุรีแม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง แม่นึกเปรี้ยวปากร้องอยากกินแบงไอใบม่วงม่วงแดงแดงไม่ยอมหน้าด้านอยากกินเนื้อเป็ดและเนื้อเห็ดเนื้อหอยอยากจะกินเนื้อเป็ดและเนื้อเห็ดเนื้อหอยอยากจะกินแบงละละละร้อย อยากจะกินแบงละละร้อยคุณลุงสมาน
เออ
สักใบ
นานเถิด
ขยับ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 มาเข้ามาสิงกระแซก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  เข้ามาสิงขยับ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 มาเข้ามาสิง กระแซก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  เข้ามาสิง
เอาอนองให้ได้
ไม่รู้เป็นยังไง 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 อยากได้แต่สตางค์ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง ไม่รู้เป็นยังไง อยากจะทานแบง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 แพ้แพ้แพ้จะนอนใจ แพ้เท่าไรรางวัลก็ไม่มา ว่าอย่าเจออย่าหาว่าหมอมาอ่อน จะเรียกเท่าไรท่านก็ไม่ใจอ่อน ก็ไม่พันผ่อนเรื่องการแพ้นะพี่ แพ้แพ้แพ้จนอ่อนใจ
เอาอ้อยนองเรียกอนองให้ได้
แพ้ เท่าไรอนงก็ไม่ มา ว่าอย่าเจออย่าหาว่าหมอมาอ่อน จะเรียกเท่าไรอาก็ไม่ใจอ่อน ก็ไม่พันผ่อนเรื่องการแพ้นะพี่ สงสัยอันนองจะติดธุระส่วนตัวอยู่
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วนะ จะขอ จำแนกแจ้งแจกสักนิดให้พอน่าคิด นะเป็นคำไข เรื่องการแพ้ทองของสามวัยละหมอจะขอขยายไปตามตำราโปรดจงนะสดับ อยรับมาวิจารณ์มีในใบลานท่านกล่าวไว้ว่า อันนี้ต้องทอนไหมคะ <laughs> อยู่ในคัพภานาจุติมา จะที่ใด เมื่อแม่แพ้ท้องอยากกินของหวานหวานเช่นน้ำอ้อยน้ำตาล ดังนี้ใส ขนมนมเนยแม่เอามาเกยใกล้ๆไม่อยากจะได้รับประทาน ลักษณะอย่างนี้ตามคัมภีร์กล่าวว่า นาคจุติมา จากสวงสวรรค์อยากกินเนื้อสัตว์ว่ายำสลัดมัสมันนะเพราะว่าลูกนั้น มาจากอบายถ้าอยากกินดินนั้นมาจากพรหมถ้าอยากกินส้มกล้วยสุกลูกไม้ นั้นมาจากหมู่ มนุษย์หญิงชายหรือว่าอีกในจากหิม มาผ่านแต่นี้พอนาคจะมาจากไหน ถ้าหากสงสัยอยากจะสาบสาถามมารดาดูก็จะได้รู้ใจกันแพ้ท้องนาคนั้นอยากกิน อะไร3 เดือนนอเริ่มเคลื่อนคล้อยครันของหนูน้อยก็เริ่มโตใหญ่ เป็นเยื่อห่อหุ้มปกคลุมภายในเลือดหุ้มสุ่มกาย และคนกันนะพอครบ4 เดือนนะเปรียบเสมือนเรือนกายจึงได้ค่อยขยายเติบโตมันมีมือมีเท้า เขาด้วยกันนะทั้งหูตานั้นก็บังเกิดเมียหากแม้นมาดานะกินของเผ็ดร้อนลูกในนะอุทรก็จะมวยเป็นผีทุรนทุรายอยู่ในนาพีเปรียบเหมือนดังอัคคีนี่เข้ามาสูบเผาตน จะลุกจะนั่งกลัวพลังกลัวพลาดไม่กลัวลมฟาดตามท้องถนนลูกอ่อนในท้องจะต้องวายชนซ้ำแม่อีกคนนี่ก็จะมรณาแม่นี้ทูลหัวถนอมตัวเอาไว้ทารกข้างใน จึงเป็นสุขา ต่อวันต่อคืนนะยายคืนทุกคราเทพพ ยาดาปกป้องคุ้มภัย พอเดือนที่ห้าพอเดือนที่ห้าเข้ามานะไม่ใหม่ดูท้องก็ใหญ่ ใครๆก็ถามว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยเนื้อความนะไม่รู้จักนามยังถามทักทายแต่พอคลอยเคลื่อนเข้าเดือนที่หกนับว่าเด็กทารกก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดินทั้งดานตลอดทุกวันไม่ไหว แม่ไม่สบายท้องใส ระบมมา7 เดือนนับผ่านอาการพิกลทารกดิ้นรนจนเอื้อมราแม่แทบเป็นลมแม่ลมทลา วิ่งเวียนมืดหน้าต้องใช้ยา ประจำมาพอได้8 เดือนนะพอได้8 เดือนนะปวดเตือนใจตนนะผู้หญิงทุกคนนะไม่ค่อยมันคงรังเล หันใจหวั่นพะวงกลัวจะปลิดปลง ชีวิตวายปลานยามแม่เจ็บท้องก็ต้องเรียกพ่อ ให้ไปตามหมอขมีขมันฝ่ายข้างบิดา ไม่ช้าอยู่นานแกรีบรนรานลุกลี้ลุกลนรีบไปรับหมอ ไม่ได้รอรังเมียอยู่ข้างหลังเจ็บแทบมาไล่มาแล่นปวดร้าวแม่เจ็บเข้าสวงในนะกระวนนักกระวายแทบจะสิ้นแรงที่เขาคลอดง่ายก็ไม่ลำบากนะบางคนคลอดยากให้เสียวเสียงทะลุไม่ออกมันดังเอาหอกมาแทงฟังหมอชี้แจงเรื่องการเจ็บครันเจ็บน้อยเจ็บฟรีไม่เจ็บทีลายเท้าเจ็บท้องหนักเล่าเจ็บยอเจ็บย้อน เจ็บหนักเจ็บหน่วงแม่ เจ็บทวงที่อุทร จะนั่งจะนอนแสนจะท้อ ระมา